ครับหนึ่งคือเซ็ตคุณวิจิตรมองว่าลงไม่เยอะนะครับกรอบเป็นยังไงแล้วก็เล่นหุ้นตัวไหนเชิญเลยครับ
ใช่ครับ ผมว่าย่อๆแล้วก็ยืนๆครับถ้าเกิดอย่างแย่ๆสุดเลยเนี่ย1680ครับคือไม่
อืม
หลุดจากนี้นะครับเพราะว่าสัญญาณของการปิด week เนี่ยผมว่าปิด1680ค่อนข้างสวยนะครับเผลอๆยืนๆจะตีบวกด้วยถ้าเกิดใช้พวกหุ้นที่มีสภาพคล่องต่ำๆเนี่ยเข้ามาช่วยตลาดนะครับแล้วก็ได้
ครับ
ผลก็แน่นอนคือยังไม่สามารถที่จะทะลุผ่าน 1,700 ได้นะครับในนี้กรอบผมว่าบวกลบ10จุดนะครับในวันนี้นะครับก็ไม่ได้มองแย่นะครับเหมือนตลาด
อืม ครับ
regional ที่ลงกันเละเทะนะครับประมาณนี้บ้านเราผมว่า
ใช่
ไม่เยอะลงไม่เยอะนะครับส่วนกลยุทธ์การลงทุนนี้ก็ผมว่ารอย่อสะสมหน้าหุ้นที่มีโมเมนตัมของกำไรดีๆเพราะว่าตอนนี้เขาอยู่สู่ช่วงของการรายงานผลประกอบการแล้วเนาะประมาณนี้นะครับ
ครับ ครับ
ก็ ไปดูหน้าหุ้นใช่ไหมครับพี่
หน้าหุ้นเอาตัวไหนดี
หน้าหุ้นตัวแรกเนี่ยเราวางไว้ที่สบคชุดใหญ่นะครับคือถ้าเกิดมีจังหวะในการปลดล็อกจริงๆเนี่ยผมว่าท้ายสุด AOT ก็ยังเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับภาพกลางยาวเนี่ยจะค่อยๆกลับขึ้นมานะครับล่าสุดเนี่ย
ครับ ครับ
เช็คจาก Data ของตัว United Airlines เนี่ยจริงๆ demand โอ้โหมารุนแรงแล้วก็มีจังหวะในการปรับราคาขายขึ้นเนี่ย สูงกว่า pre-COVID ไป 20% แล้วนะครับก็มาทั้งดี
ใช่ใช่
มาทั้งราคามาทั้งตัวของ
ใช่
demand นะครับในเนี้ยภาพรวมแบบนี้บวก
ผมแปลกใจนะผมแปลกใจนะทำไมการบินไทยเพิ่งตื่น คือทั่วโลกเอาด้วยความเคารพนะผมเนี่ยลูกค้า loyalty การบินไทยมาก คือคนที่เดินทางบ่อยอย่างผมอะเดินทางบ่อยใช่ไหมหรือพี่ๆหลายคนก็เดินทางบ่อยรู้อยู่แล้วว่าหนึ่งตั๋วเครื่องบินไม่ได้ถูกลงตอนนี้โรงแรมไม่ได้ถูกลงนะ
ใช่ครับ
ไปเดินทางบ่อยโรงแรมไม่ได้ถูกลงนะยกเว้นบ้านเราบางจุดนะครับตั๋วเครื่องบินไม่ได้ถูกลงแล้วเขาก็เปิดแล้วก็เต็ม คือไม่ได้น้อยกว่าปี62มากเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเขาอาจจะเปิดน้อยแต่ว่าเวลาเราเดินทางเราเห็นนะครับแล้วก็เดินทางหลายๆประเทศเนี่ยจะเห็นว่าไอ้ที่ยังค่อนข้างไม่เยอะยกเว้นช่วงกระจุกตัวในการบริหารงานเนี่ยนะ
ถูกครับ
ก็คือมีแค่ที่สุวรรณภูมิ คือถ้าคุณไปบินไปต่อเครื่องเนี่ยหลายที่คนเยอะมาก
ครับ
ยังไม่ ทำไมไม่ตื่นตัวเนี่ยขอบ่นหน่อยคือเขาหาเงินกันเต็มไปหมดละนะครับ AOT 68 บาทปิดเมื่อวานเป้าหมายเท่าไหร่ครับ
ครับเป้าหมาย73บาทนะครับในเชิงปัจจัยพื้นฐานนะครับขณะที่กรอบผมว่าโซนนี้นะครับ67เนี่ยตั้งรับได้นะครับแล้วก็การเบรกขึ้นไปเนี่ยก็ต้านสั้นๆที่เคยทำไฮไว้รอบนี้69บาทนะครับ
อืม ครับ
ผ่านได้ก็ปลดล็อกเลยครับ
ครับตัวแรก AOT ครับตัวที่2เชิญครับ
โอเคตัวที่2สลับมาเป็นหุ้นกลุ่มแบงก์บ้างดีกว่านะครับจริงๆกลุ่มแบงก์เนี่ย report ออกมาหมดแล้วนะครับมี 1 แบงก์ที่
ผลประกอบการออกมาใช้ได้แต่หุ้นตกนะ
มันขึ้นอยู่กับว่า
<laughs>
ผลประกอบการดีแล้วดีกว่าที่ตลาดคาดไว้ไหมอย่างเช่นถ้าเกิดตัวที่ดีกว่ามากๆเนี่ยที่กระตุกขึ้นไปแล้วเนี่ยอย่างเช่นตัวเกียรตินาคิน
ครับ
KKP เนี่ยเซอร์ไพรส์มาสักประมาณเกือบ 30% นะครับก็
ครับ
ราคาหุ้นแรลลี่ขึ้นนะครับวันนี้ วางหนึ่งตัวที่คนพูดถึงน้อยเนี่ยคือกรุงไทย KTB เนี่ยเพิ่ง
อืม
report มาเมื่อวานเนี่ยสัญญาณของการ report เนี่ยกำไรถือว่าเซอร์ไพรส์แบบสุดๆเลยนะครับขึ้นมาถึงประมาณสัก
อืม
50% นะครับก็ต้องบอกว่า
ครับ
keyword หลักๆของตัวกรุงไทยเนี่ยคือภาพรวมของ OPEX นะครับในเชิงของตัว
อืม
operation เนี่ยที่ลดลงมากกว่าคาดแล้วก็ในเชิงของการตั้งสำรองเนี่ยที่ลงมากกว่าคาดมากๆนะครับก็เลยทำให้สัญญาณของตัว
ครับ
earnings รอบนี้เซอร์ไพรส์ซึ่งจะนำไปสู่อะไรผมเชื่อว่าตลาดจะปรับประมาณการขึ้นนะครับทั้งเชิงของตัว forecast แล้วก็เชิงของตัว target ด้วยนะครับตอนนี้ก็
ครับ
เดี๋ยวจะมีประชุมนักวิเคราะห์ด้วยก็เดี๋ยวผมว่าโทนน่าจะออกมาดีขึ้นนะครับก็ เชื่อว่าตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ความคาดหวังของตลาดมันต่ำเพราะว่าจะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีแรงเก็งอะไรเลยนะครับตรงนี้จุดนี้อาจจะมีจังหวะในการกลับมาเก็งได้บ้างสำหรับตัว
อืม
KTB นะครับ
ครับตัว
อีกตัวหนึ่ง
KTB นี้เป้าหมายปิดเมื่อวาน13
ตัว
10ตังค์นะ ระยะสั้นเท่าไหร่
ครับ ในระยะสั้นผมว่า 13.50 บาทเอาผ่านตรงโซนนี้ได้เนี่ยสดใสนะครับแล้วก็ไปเล่นอีกกรอบหนึ่งตรง 14.50 บาทนะครับ
ดูเป็น step step ไปนะครับ
ครับ
ตัวสุดท้ายครับ
ตัวสุดท้ายเอาตัวเล็กที่อาจจะ safe safe หน่อยในเชิงของตัว earning ด้วยแล้วมีปันผลด้วยเนี่ยผมวางไว้ที่ตัว Dynasty Ceramic นะครับตัว DCC นะครับ
ครับ
สัญญาณ DC เนี่ยทิศทางหลักก็คือกำไรไตรมาสหนึ่งเนี่ยเชื่อว่าจะออกมาเนี่ยเป็นภาพของการเดินหน้าทำ all time high นะครับขึ้นมานะครับก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีคนจะกลัวเรื่องของตัวต้นทุนเนี่ยพลังงานปรับตัวขึ้นแก๊สปรับตัวขึ้นเนี่ยแต่จุดที่ทำให้
ครับ
margin ของเขาเนี่ยยังขยายตัวแล้วก็ทำให้กำไร all time high ได้เนี่ยมี2ประเด็นประเด็นแรกคือเรื่องของการปรับราคาขายนะครับเขามีการ
อืม
pass through เรื่องของตัวต้นทุนพลังงานต่างๆเนี่ยไปได้นะครับ key นี้ key หนึ่ง key ที่2คือการพยายามผลิตผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มี margin สูงนะครับเปลี่ยนไซส์ของตัว เซรามิกนะครับตัวกระเบื้องเนี่ยออกมาก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับบวกกับในช็อตของการที่ทดแทนด้วยเพราะว่ายิ่งเซรามิกที่นำเข้ามาเนี่ยมีต้นทุนของค่าขนส่งสูงๆเนี่ยแล้วเขาสามารถ
อืม
จับตลาดตรงโซนนี้ได้คือผลิตเองนะครับแล้วก็ชดเชยกับฝั่งของตัวพวกเซรามิกที่อาจจะเข้ามาจากจีนแล้วบวกค่าขนส่งที่สูงมากเนี่ยเขาสามารถทำต้นทุนที่สู้ได้นะครับภาพรวมแบบนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้กำไรของเขาเนี่ยช่วงของไตรมาสหนึ่งเนี่ยจะออกมาเป็น all time high นะครับขณะที่ในเชิงของตัว ปันผลสูงมากนะครับอยู่ในเลเวลสักประมาณ 6% กว่าๆนะครับ 6.4 6.5 นะครับก็เป็นอีก key หนึ่งที่ผมว่าหน้าหุ้นราคายังไม่ได้ไปพยายามเรียงสร้างฐานบริเวณเหนือเส้นค่าเฉลี่ย EMA 200 วันเนี่ยผมเชื่อว่าถ้า earnings ออกมาได้ดีกว่าที่ตลาดคาดเซอร์ไพรส์เนี่ยก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งในการปลดล็อกขึ้นไปได้ช็อตหนึ่งในเชิงของตัวปัจจัยทางด้านพื้นฐานเราวางไว้ที่ 3.50 บาทนะครับขณะที่
อืม
ในเชิงของตัวกรอบปัจจัยทางด้านเทคนิคเนี่ยผมว่า ไม่ควรจะหลุด2.90 บาทคือแนวรับเส้น200วันนะครับในโซนนี้นะครับแล้วก็
ครับ
breakout ผ่านเนี่ยด้านบนก็วางไว้ต้านสั้นๆเนี่ย สักประมาณ3บาทจนถึง high เดิมที่เคยทำไว้เนี่ย3บาท6 3.06นะครับผ่านได้ก็ข้างบนโล่งนะครับประมาณนี้ครับ
ครับ ครับก็คือโดยสรุปแล้วอย่าเพิ่งไปกลัวในภาพตลาดในระยะสั้นนะครับลงมาหาตัวเล่นนะครับคุณวิจิตรมองอย่างนั้น
ครับ ครับ
นะครับชัดเจนครับชัดเจนครับขอบคุณครับคุณวิจิตรครับเช้านี้ครับขอบพระคุณครับ
ครับ